แม่บุกแอร์ M2A 2681ชาร์จไฟไม่เข้านะครับมันมันใจใช่ไหมพี่ผมมารอได้พี่จะวิ่งมาไหมได้ได้เดี๋ยวผมรอครับพี่ได้ค่ะ ผมเชื่อไปจากร้านสมายทีซ์วิสนะครับวันนี้เรามี MacBook Air M2 นะครับ A 6 8 8 1นะครับผมมาทาการซ่อมเมนบอร์ดในการชาร์จไฟไม่เข้านะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการซ่อมกันเลยดีกว่านะครับโอเคตอนนี้เราเจอจุดเสียแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทำการยกตัวอุปกรณ์ที่เสียออกกันเลยนะฮะ My IT so We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas We we wish you a Merry Christmas And a happy หลังจาที่เราประกอบเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ชาร์จเข้าเปิดติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ MacBook Air M2 ยังไงก็ขอฝากร้านสมัยทีสวิตไว้ด้วยนะครับร้านมีทั้งหมด10สาขานะครับสามารถเข้าไปดูตำแหน่งหน้าร้านบนหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากเลยครับขอบคุณครับ so it's